ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ สุหม่องและสุบ่อน เอฟซีทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามเช้าพี่น้องจ้า แม่ต้าก็เพิ่งตักฝุ่นแล้วพี่น้อง สิพาพี่น้องมาปลูกมันพี่น้อง แม่ต้าได้มัน ได้เครือมันมากระสอบหนึ่งพี่น้อง แม่ต้าสิมาปลูกเบิ่งว่า คันถ้ามันเหลือแม่ต้าก็สิขุดขุมใส่พี่น้อง ขุดให้มันเบิดไฮ่นี่เลย ขุดขุมใส่เลย มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง วิธีปลูกมันของแม่ต้า ก็สิส่งฝุ่นใส่พร้อมแล้วก็สิปลูกเลย มันอันแกวเฮานี่แหละพี่น้อง มันหมกมันนึ่งเฮานี่แหละ หรือว่าอันทอดอันพะอันนั้นก็ได้เนาะ ทอดก็ได้ แล้วก็เฮ็ดได้กินก็ได้นะ ขอแต่มันสุกพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ มาปลูกมันนำแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อ แม่ต้าเกียมพร้อมแล้ว มันหนึ่งกระสอบ ฝุ่นสองกระสอบพี่น้องเอ้ย ต้าก็สิมาลงฝุ่น ลงฝุ่นแล้วก็ส่ง ส่งแล้วก็ปลูกเลยพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นมันเครือเด้อพี่น้อง นี่ เครือมัน แม่ต้าไปขอนำเขาเจ้ามา มาสิลงฝุ่นก่อน ลงฝุ่นก่อนแล้วก็ส่ง ส่งแล้วก็ปลูกพี่น้องเอ้ย ฝุ่นเฮาสองกระสอบสิพอหรือบ่ล่ะ เฮาสิส่ง ส่งให้ดินมันอันผุ ปลูกใส่มันก็งามเลยพี่น้อง ในรอบหลายปีเนาะ แม่ต้าบ่ได้มาปลูกมัน แต่แม่ต้าปลูกตะกี้นะ แต่หลายปีแล้วแหละ ก็เป็นหัวอยู่ได้พี่น้อง หัวดกดก พอได้ขุดหมกหั้นนะ พอได้ขุดหมก พอได้โชคน้อยก็ต้องขุดหมก มาเด้อสุขุสุคน มาเด้อ มาซ่อยเด้อ มื้อนี้แม่มียังบ่ลงมาอยู่พี่น้องเอ้ย สงสัยอัน เมื่อวานนี่ผัวกับลูกบ่ลงมาแล้ว สงสัยมื้อนี้ย่าน นั่งถ่าคุมเอาอันผัวมาอันหดซ่อยบ่ ยังบ่เห็นลงมาอยู่ มา มาพี่น้อง มาส่งฝุ่นนำกันพี่น้อง ส่งฝุ่นก่อนปลูกพี่น้องเอ้ย ให้ดินมันโคง ปลูกใส่กะสิ มันจั่งสิได้งามไว เอ๊ะ ยัง เอ้า มันก็มีจ้ะ ฮะ กระเพาะขึ้นเลย มาเย็นเลยว่าซั่น แม่คำมี โทรหายาไปเย็นเลย กินแต่ข้าวกับปลาแดกหลาย คำมีโทรตามยาไปเย็นเลยพี่น้อง จะจ่มไปจังเนาะ โทรหายาใบเย็นแต่เช้าแท้เดียวนี่ เอ้า ประสาทขึ้น <laughs> ลงมือปลูกก่อนพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาซอยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย อันแป้งอันนั้นก็เอาไป เอาน้ำแบ่งอันนั้นแม่ไปปลูกนะ
ปลูกก่อน มันเหลือจะเอา
เอา ทางนั้นมีร้อยนั่น มันไข่มันแหล่มีเบิด เออ
มันไข่อะไรเอ้ย
ฮะ
มันไข่นะบ่เครือบ่ยาวว่ะ
ไอ้ร้อยพุ่น ฮะ อำพุ่น อำพุ่น
เฮ้ย ไปเบิ่งคือมืออันเดียวกัน อันเดียว คืออันเดียวค่ะ
อันนี้นะ อันนี้นะหัวแหล่หักใจขาวอันนี้นะ อันนี้นะ นี่หัวมัน อันนี้ร้อยนะมันว่ามี มันไข่ก็มี มันแหล่ก็มี
จักแล้ว ไปเบิ่งนะ คืออันเดียวกัน มันบ่ได้งามอันนี้ได้เครือมันนะ
บ่
เขาเนี่ยแม่กินเบิดแล้วจะได้มาฟื้นขึ้นใหม่
ปลูกแนวใดนี่เฮ้ย อ้วนนะบ่ หรือว่าเด็ดอันนี้
อ้าว จักแล้ว กูเคยปลูก เป็นปลูกกูจักนำเนาะ
เอา ลองเบิ่งก่อนพี่น้อง ลองเบิ่งก่อน ตาสิโค้งลงแล้วได้นี่นะ นี่ นี่ได้พี่น้องเอ้ย ได้ โค้ง โค้งลงไปกองไว้อยู่แถวนี้ได้นี่ หาลุ้นเด้อพี่น้อง หัวมันจะเป็นจังได <laughs> เป็นจังไดหัวมันนี่
มาตั้งใส่วางกลาง มันจะบ่เสียหายนะ หัวตั้ง
มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดว่างก็มาซอยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิแบ่งให้กินดอกพี่น้อง บ่มันเป็นหัว มาปลูกมันแกวนำกันพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย จ้าลองเบิ่ง เป็นจังได ในรอบหลายปีเนาะ รอบหลายปีที่เฮาบ่ได้ปลูก เฮาก็สิมาลองเบิ่ง จังไดให้มันหูกัน ตาสิโค้งเครือใช่เลยได้พี่น้อง โค้งเครือลงใส่เลย จังได จังไดกระจังรถ มันหูกัน ปลูกแล้วก็สิได้ฮดพร้อมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ต้าสิได้ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง โอ้ แม่ขมีก็มาแล้วกับลูกชาย พากันหดสวนพุ้น <laughs> เฒ่าอ้ายเฒ่าเจ้ย กันหดสวนหดบักพริก คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อ แม่ต้าก็เพิ่งปลูกได้สี่คุ้มแล้ว ได้สี่คุ้มแล้ว นี่ คุ้มมันแม่ต้าก็ได้ เครือมันงามงาม แต่ว่าปลูกจักสิเป็นหัวหรือบ่เป็นเด้อพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าชมไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย สบายดีสุขุสุคนเด้อ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ฝากดูฝากชมให้จบคลิปแหน่เด้อพี่น้อง บ่ผ่านโฆษณาพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า